เหมือนกันนะคะ กับรายการพึ่งตนเรียบง่ายสไตล์พวธนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปก็ขอมอบเวลาช่วงนี้ให้กับพี่น้องภาคใต้เลยนะคะ ขอส่งมอบเวทีนี้ให้กับน้องนุ้ยนะคะ ในสายธรรมค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจและทุกทุกท่านค่ะ
เรียบง่ายสไตล์พวธนะคะ เหมือนที่พี่ยุ้ยบอกเลยนะคะ วันนี้รับผิดชอบโดยจิตอาสาภาคใต้ค่ะ ซึ่งมีผู้ร่วมดำเนินรายการทั้งหมดสองท่านด้วยกันนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนเป็นท่านแรกนะคะ ก็คือ ชื่อนางสาวทิตยาโภชนาค่ะ หรือว่านุ้ยในสายธรรมนะคะ อายุเจ็ด สี่สิบห้า ปีค่ะ เป็นจิตอาสาสังกัดสวนป่านาบุญสอง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช สำเร็จการศึกษาทางโลกนะคะ ปริญญาโท สาขาวิชาไทยคดีศึกษา จากมหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ ปัจจุบันก็กำลังศึกษาทางธรรมนะคะ เป็นนักศึกษาหลักสูตร อริยปัญญาโทค่ะ หลักสูตรการแพทย์วิถีธรรมค่ะ ที่สถาบันวิชารามค่ะ ก็ขอเล่าประวัติส่วนตัวนิดนึงนะคะ เมื่อก่อนนะคะ นุ้ยก็ ทำงานประจำอยู่ที่กรุงเทพค่ะ ชีวิตก็เหมือนกับคนเมืองทั่วไปค่ะ ก็คือเร่งรีบแล้วก็กดดันจากการทำงานค่ะทำให้ป่วยเป็น
ทำให้ป่วยเป็นโรค
นะคะ แต่พอเราไปพบแพทย์อะค่ะ แพทย์ก็หาสาเหตุไม่ได้ว่าเราเป็นอะไร เราไปพบแพทย์หลายสาขา สาขาหนึ่งก็บอกว่าเราเป็นโรคหนึ่ง อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเราเป็นโรคหนึ่งค่ะ ก็ได้ยามาเพียบเลย ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกมัน ไม่ใช่ละ เราจะกินยาอย่างเงี้ยมากๆไม่ได้ มันมีผลเสียมากๆมากมายค่ะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะ ที่ทำให้นุ้ยเนี่ยค่ะ มาขวนขวายหาทางเลือกค่ะ จนกระทั่งมาเจอแพทย์วิถีธรรมค่ะ แล้วพอมาเจอแพทย์วิถีธรรมเนี่ยนะคะ ก็ลาออกจากงาน ประจำค่ะ มาดูแลตัวเองค่ะเรา เป็นพี่ยักษ์แนะนำตัวเองได้เลยค่ะ
เจริญธรรมทุกท่านครับ กับพระว่าอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างสูงครับ ผม ชื่ออายักษ์นะครับ ชื่อเล่นนะครับ ชื่อจริง ชื่อมงคลวัฒน์รัตนชน ชื่อทางธรรมที่อาจารย์หมอเขียวตั้งให้ชื่อเพชรไพพุทธนะครับ ก็เป็นจิตอาสาสังกัดสวนป่านาบุญสอง ปัจจุบันอายุ ห้าสิบแปด ปีนะครับ จบทางโลกก็ปริญญาโทสาธารณสุขศาสตร์นะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ จบทางธรรมก็ที่สถาบันวิชารามนะครับที่นี่แหละ ปริญญาปริญญาตรีนะครับ ปัจจุบันก็เป็นนักศึกษา วิชารามนะครับ อดีตก็เป็นผู้ป่วยเข้าค่ายเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วนะครับ เนื่องจากเป็นความดันแล้วก็ ต่อมต่อมน้ำเหลืองอะไรเนี่ยโตนะครับ ก็ ไม่อยากจะกินยาทั้งชีวิตก็เปลี่ยนมาใช้เทคนิค นะครับยาเก้าเม็ดเนี่ยดูแลสุขภาพตัวเองปัจจุบันก็ ไม่ต้องทานยานะครับเราก็ใช้เทคนิคนี้ดูแลตัวเองมานะครับก็ถือว่า เป็นปกติระดับหนึ่งแต่ที่สำคัญก็คือว่าไม่ว่าสุขภาพจะดีขึ้นมากมายถึงไปแต่ว่าจิตใจเนี่ยครับที่เดิมเนี่ยมีความกลัวกังวลหวั่นไหวเนี่ย เราหายไปนะครับเรามีความผาสุกแล้วก็ยินดีที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นครับก็แนะนำตัวประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณพี่ยักษ์มากเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะเข้ารายการไปพบกับการแบ่งปันของพี่น้องจิตอาสานะคะเรามาทำความตกลงกันก่อนนะคะกับพี่น้องชาวค่ายว่าในระหว่างที่เราดำเนินรายการนะคะหากพี่น้องชาวค่ายมีคำถามหรือความสงสัยในเรื่องที่เรากำลังแนะนำไปเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะส่งคำถามมาได้จากสามช่องทางด้วยกันนะคะทางแรกก็คือทางแชทซูมแห่งนี้นะคะทางที่สองก็คือทาง เฟซบุ๊ก หมอเขียวแฟนคลับนะคะและช่องทางที่สามก็คือทาง ยูทูป หมอเขียวทีวีนะคะซึ่งท่านก็สามารถส่งมาเป็นข้อความแล้วเดี๋ยวเราก็จะทยอยตอบคำถามให้ค่ะ ค่ะพี่ยักษ์คะ วันนี้นะคะเรามี ผู้ที่จะมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ในการพึ่งตนนะคะทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันค่ะ
ครับ
ท่านแรกนะคะพี่ยักษ์ก็เป็นแขกรับเชิญประจำรายการของเราเลยนะคะท่านก็มาให้เกียรติมาให้ความรู้กับเรานะคะบ่อยๆเลยนะคะท่านเป็นข้าราชการบำนาญค่ะก็หลังจากที่ท่านเกษียณอายุออกมาแล้วเนี่ยก็ยังยังมาเป็นวิทยากรให้ความรู้ให้กับชุมชนที่ท่านอยู่นะคะรวมถึงการเป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมด้วยค่ะเราจะพาไปพบกับณสอนนะคะ ค่ะขอเชิญพบกับณสอนได้เลยค่ะ
เชิญพบกับพี่สอนเลยครับ
เพราะว่าอาจารย์หมอเขียวที่เคารพ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
เป็นทับครับพี่สอน
ชื่อสอนนะคะรมิตาศรีบังเกิดค่ะอายุหกสิบห้าปี เป็นข้าราชการบำนาญครูนะคะเป็นจิตอาสา สังกัดสวนป่านาบุญสองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชปัจจุบันนี้อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ในเรื่องของการพึ่งตนเนี่ยนะคะ ในในขณะนี้มันมีความจำเป็นมากเนื่องจากว่าเราจะต้องไปทุกวิถีทางในเรื่องของปัจจัยสี่ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ประหยัดมากๆดังนั้นวันนี้ก็จะนำเสนอในเรื่องของการ เผาถ่านนะคะเราเรียกว่าเผาถ่านศูนย์บาทศูนย์บาทจริงๆเนื่องจากว่าสิ่งถ่านที่เรานำมาเผา สิ่งที่เรานำมาเผาถ่านเนี่ย เป็น สิ่งที่เราหามาได้โดยที่เราไม่ได้ไปซื้อมาแล้วก็เตาเผาถ่านของเราเนี่ยก็จะใช้แค่ผืนดิน ที่ว่างๆแค่หนึ่งแค่ประมาณหนึ่งเมตรเท่านั้นนะคะเราก็สามารถที่จะ นำถ่านเนี่ยนะคะมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างด้วยกันนะคะ ทีนี้ถามว่าการเผาถ่านศูนย์บาทเนี่ยนะคะ แล้วในทางหลักของวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าการเผาถ่านไบโอชา นะคะ
ครับ
ทีนี้การเผาถ่านไบโอชาเนี่ยนะคะ มันมีประโยชน์อย่างไรก็คือใน ในการทำกสิกรรมเนี่ยนะคะเราจะต้องใช้ปุ๋ยเคมี นะคะปุ๋ยเคมี
ครับ
ธาตุ เอ็น พี เค นะคะแต่ทีนี้ตัวที่ทำถ่านไบโอชาเนี่ยมันจะเป็น ธาตุอาหารเสริมของดินนะคะมันก็จะมีสังกะสีแมกนีเซียมมีคาร์บอนมีกำมะถันมีแมงกานีส ในตัวเสริมเนี่ยนะคะมันจะช่วยทำให้ ไปบำรุงพืชเนี่ยนะคะ ให้แข็งแรงแล้วก็ได้รับผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยดีขึ้นนะคะ ทีนี้มามาดูความเป็นมาของถ่านไบโอชาตรงนี้ว่าถ่านไบโอชาเนี่ย เกิดจากอะไรนะคะ การเผาถ่านไบโอชาเนี่ยเราก็คือเกิดจากการเราเก็บเศษใบไม้กิ่งไม้ใบหญ้า แล้วก็สิ่งที่เหลือจากการทำการเกษตรนะคะเช่นแกลบ อ่าเช่นเช่นแกลบแล้วก็เปลือกผลไม้หรือไม่ก็มูลสัตว์
อืม
หรือไม่ถ้าเราปลูกข้าวโพดก็จะมีตอซังข้าวโพด
ครับ
นะคะเราต้องทิ้งวัสดุเหล่านี้ให้แห้ง พอแห้งเสร็จแล้วเราก็นำมาเผา ในกระบวนการเผาเนี่ยนะคะมันจะใช้ความร้อนที่ค่อนข้างสูง แต่ว่า มันจะใช้ก๊าซออกซิเจนเนี่ยน้อยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยแชร์นะคะเดี๋ยวค่อยแชร์สักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวอธิบายสักแป๊บหนึ่งก่อนทีนี้ ในการเผาเนี่ยนะคะเราจะใช้ออกซิเจนเนี่ยน้อยดังนั้นควันเนี่ยก็จะน้อยมาก บ้านที่ตัวเองอยู่ในอยู่ในเขตเทศบาลเป็นเขตชุมชนนะคะชุมชน มี ที่หลังบ้านเนี่ยเพียงแค่ห้าสิบตารางวา นะคะซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ที่ของตัวเองนะคะไปขอเพื่อนบ้านเนี่ยมาปลูกผักไร้สารพิษแต่ว่าเราก็สามารถที่จะปลูกผักเอาไว้ทานเองที่บ้านได้โดยเฉพาะช่วงภาวะวิกฤตอย่างเงี้ยเรามีแค่ตะกร้าใบหนึ่งแล้วก็มีดเล่มหนึ่งแล้วก็เราก็เดินไปไปซุปเปอร์มาร์เก็ตหลังบ้านเราก็สามารถที่จะเอาผักเนี่ยนะคะมารับประทานได้ เออทีนี้ ในการเผาเนี่ยนะคะมันใช้ออกซิเจนน้อยดังนั้นควันมันจะน้อยทีนี้ถามว่าแล้วถ่านมันจะมีประโยชน์ไหมท่านผู้รู้เนี่ยนะคะก็คือได้ศึกษาจากอาจารย์กมลพรหมมากซึ่งเป็นชาวอโศกจังหวัดนครราชสีมาท่านก็ให้ความรู้เรื่องนี้ไว้หลายปีแล้วนะคะแล้วตัวเองก็ติดตามผลงานของท่าน แล้วก็นำวิธีการเผาถ่านไบโอชาเนี่ยนะคะมาใช้ในสวนแล้วก็ในแปลงผักของตัวเอง พอเวลาเผาเนี่ยนะคะมันมันมีความร้อนที่สูงมากแล้วก็ควันน้อย เอ่อท่านเคยวัดแล้วท่านบอกว่ามีความร้อนถึงเจ็ดร้อยองศาเซลเซียสด้วยกัน ดังนั้นถ่านที่ได้จะเป็นจะเป็นถ่านที่สุกแล้วก็สมบูรณ์นะคะสุกสมบูรณ์ค่อนข้างมาก
ครับ
นะคะแต่ก็จะมีบางส่วนที่มันมันชื้นนะคะมันจะไม่ค่อยติดดังนั้นในการเผาเนี่ยเราควรจะหาเศษวัสดุเหล่านี้ซึ่งค่อนข้างจะแห้งนะคะนำมาเผา
ครับ
แต่ทีนี้ถามว่า เราทำ ถ่านตัวนี้ถ่านไบโอชาเนี่ยไปเพื่ออะไรนะคะ ก็คือในเรื่องของการทำกสิกรรมไร้สารพิษเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเราต้องหลีกเลี่ยงของการใช้สารเคมีนะคะคือปุ๋ยเคมีหรือไม่ก็ยาฆ่าแมลง การใช้ถ่านไบโอชาในแปลงผัก นะคะในแปลงผักหรือในผลไม้ที่เราปลูกในสวนเนี่ยจะช่วยลด จะช่วยลดเรื่องของการใช้สารเคมีพวกนี้ไปโดยสิ้นเชิง
อืมครับ
เพราะว่าในตัวถ่านเนี่ยมันจะมีมีคาร์บอนซึ่ง ซึ่งมันไม่ชอบนะคะซึ่งแมลง ทีนี้จากงานวิจัยเนี่ยก็พบว่า ถ่านไบโอชาเนี่ยนะคะมันมี มีประโยชน์หลายอย่างนะคะประมาณสักสี่ห้าอย่างด้วยกันนะคะ ก็คือประโยชน์อย่างที่หนึ่งนะคะอย่างที่หนึ่งก็คือช่วยในเรื่องการปรับปรุงดินพอในเมื่อดินดีแล้วเนี่ย พืชผลทางการเกษตรของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปโดยปริยาย นะคะ ตัวที่สองก็คือเนื่องจากถ่านไบโอชาเนี่ยมันมีรูพรุน นะคะเพราะมันใช้ความร้อนสูงมันก็มีรูพรุนอยู่ในในตัวถ่านเนี่ยค่ะมันจะเลยทำให้เวลาเราลดน้ำเนี่ย ไม่ต้องบ่อยนักเพราะว่าถ่านเนี่ยมันจะช่วยเก็บความชื้น นะแล้วก็จะ
อืม
ปริมาณของน้ำเนี่ยเอาไว้ในถ่านได้นะคะจะช่วยทำให้เรานี่ประหยัดในเรื่องของแรงงานในการลดน้ำนะคะ ตัวที่สามก็คือเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ตัวดี
อืมครับ
ซึ่งมันจะเข้าไปอยู่ในรูพรุนของถ่านนะคะมันจะมีรูพรุนมันก็จะเข้าไปอาศัยในรูพรุนของถ่าน ตัวที่สี่ก็คืออันนี้สำคัญมากก็คือในเรื่องของการประหยัด ประหยัดมากเพราะวันนี้เราจะนำเสนอว่าเราศูนย์บาทเราไม่ได้ใช้ตังค์แม้สักบาทเดียวนะคะ ตัวที่ห้าก็คือ เป็นเป็นประโยชน์ทางอ้อมก็คือหลังจากเราใส่ถ่านไบโอชาไปในดินหรือในแปลงผักที่เราปลูกผักแล้วเนี่ยนะคะ มันจะช่วยไล่แมลงไปในตัวด้วยนะคะโดยเราไม่ต้องใช้สารเคมีให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพเรา นะคะ ทีนี้ ประโยชน์ของการนำไปใช้เนี่ยนะคะการนำไปใช้ถ่านไบโอชาเนี่ยนะคะ เราเราทำได้คร่าวๆวิธีการเอาไปใช้เนี่ยเราทำได้สองวิธีคร่าวๆก็คือ เราจะนำมาหมักก่อนนะคะเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการหมักให้นะคะ
อืมครับ
เราจะทำหมักหมักไปก่อนคือเอาถ่านไบโอชาเนี่ยมาผสมกับอินทรีย์วัตถุ นะคะ อีกสองตัว ก็คือมีถ่านถ่านตัวหนึ่งมีดินตัวหนึ่งแล้วก็มีรำนะคะเป็นรำละเอียดก็ได้เป็นรำหยาบก็ได้แล้วก็จะมีน้ำหมักจุลินทรีย์ที่เราทำไว้เป็นสูตรไหนก็ได้นะคะจะเป็นน้ำปัสสาวะก็ได้ นะคะ อันนี้อันนี้วิธีที่หนึ่งเราคือเรานำมาหมักก่อนนะคะหมักเสร็จแล้วเราก็เก็บไว้เจ็ดวัน แล้วเราถึงจะนำไปใช้ อีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีที่สองก็คือ เรานำถ่าน ถ่านไบโอชาที่เราเผาได้เนี่ยเดียวๆเลยนะคะซึ่งถ่านไบโอชาเนี่ยพอเราเผาแล้วมันก็จะเป็นก้อนเล็กๆเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเราจะเอาเศษเศษกิ่งไม้ใบหญ้าเนี่ยนะมามาเผานะคะ แล้วทีนี้มันก็จะเล็กถ้าไม่เล็กมันก้อนใหญ่มันใหญ่แล้วก็ ตีให้มันแตกนะคะ จะทุบให้มันละเอียดยังไงก็ได้นะคะ แล้วเราก็เอามา เอาไปโรยที่ในแปลงผักเลยนะคะ เอาไปโรยแปลงผักเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำหมักที่เรามีนะคะไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็แล้วแต่จะเป็นน้ำปัสสาวะหรืออะไรก็ได้เราก็ราดลงไปเลย พอราดลงไปเลยเสร็จแล้วเราก็ค่อยปลูกพืชทีหลัง มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยไม่ต้องใช้ ไม่จะไม่ต้องใช้ปุ๋ยคอกอะค่ะไม่ต้องใช้มูลสัตว์ในการปลูก ปลูกผักและ
นักสอนคะมีคำถามนิดนึงค่ะว่าในกรณีที่เราทำวิธีการที่สองเนี่ยค่ะที่ว่าเอาถ่านลงไปในแปลงเนี่ยค่ะเราสามารถปลูกผักได้เลยไหมคะหรือว่าต้องต้องเตรียมดินทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ วิธีการเตรียมเนี่ยนะคะเตรียมเนี่ยก็คือถ้าเราปลูก ถ้าเราขุดลึก เราก็เตรียมแบบ permaculture นะคะก็คือขุดเสร็จแล้วเราก็เอาเศษวัสดุใส่ลงข้างล่าง นะคะแล้วก็เอาดินกลบแล้วก็เอาถ่านลง แล้วก็เอาน้ำหมักราดเราทำเป็นชั้นๆนะคะ นะคะแล้วเราก็หมักคลุกไว้ทีนี้ถามว่าคลุกไว้นานเท่าไหร่ ก็คือถ้าให้ดีที่สุดแล้วมันก็คืออาจจะต้องถึงกับหนึ่งเดือน เพื่อให้มันตัวจุลินทรีย์เนี่ยมันไปย่อยสลายอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินนะคะมันจะทำให้เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยอีกแล้ว เพราะว่าจุลินทรีย์มันจะไปอยู่ในในตัวตัวรูพรุนในฐานเนี่ยค่ะเพราะในฐานเนี่ยมันจะมีรูพรุนอยู่นะคะ มันก็จะไปอยู่ในเนี้ยแล้วเราก็ไม่ต้องไปยุ่งเพราะหลังจากปลูกแล้วเราไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของการดูแล นะคะนี่คือวิธีที่สองนะคะทีนี้มาดูกระบวนการเผาถ่านไบโอชาเดี๋ยวลอง share screen หน่อยละกันนะคะ ขั้นตอนมันก็มีง่ายๆนะคะ
ขึ้นไหมคะ
ยังค่ะ เอ่อ ขั้นตอนมันก็มีง่ายๆดังนี้ค่ะ ก็คือ เรามี มีผืนดินนะคะ ก็คือเราขุดขุดหลุมลงไปเป็นลูกกระทะค่ะลูกก้นกระทะ นะคะ ขุดเป็นลูกก้นกระทะ ขุดไปกว้างเท่าไหร่ก็ประมาณอย่างต่ำคือหนึ่งเมตร กว้างหนึ่งเมตร ความลึกก็ประมาณหนึ่งฟุตนะคะหนึ่งฟุตนะคะหนึ่งไม้บรรทัด คือถ้าลึกมากเนี่ยการเผาไหม้ก็จะไม่ดีนะคะ เราขุดไปให้กว้างหนึ่งเมตร แล้วก็ลึกประมาณหนึ่งฟุต แล้วเราก็เอากิ่งไม้ใบหญ้าที่แห้งนะคะ มาสุมกัน นะคะมาสุมกัน
โทษนะคะไม่ทราบว่ารูปขึ้นไหมคะ
ขึ้นค่ะ
แล้วครับ
โอเคค่ะ
ทีนี้ จะสังเกตเห็นว่าไฟที่ติดของไบโอชาเนี่ยถ่านถ่านไบโอชาเนี่ยนะคะ ไฟจะแรงมากเห็นไหมคะว่าจะสังเกตว่าไม่ค่อยมีควันนะคะ เนื่องจากออกซิเจนเนี่ยมันจะเข้าไปด้านล่างนะคะ ด้านล่างของหลุมที่เราขุด นะคะ มันก็เลยจะไม่ค่อยมีควัน แล้วก็ความร้อนเนี่ยจะร้อนค่อนข้างมาก นะคะ ทีนี้หลังจากเราเผาไปแล้วสักพักหนึ่ง มันก็จะเป็นขี้เถ้าขาว เราอย่าเราอย่าทิ้งจนจนเขาไหม้หมดนะคะ เพราะมันจะกลายเป็นขี้เถ้าหมดเลย นะคะ วันนี้เราต้องการจะเป็นถ่าน เราไม่ต้องการขี้เถ้า เราก็ดูว่าพอเป็นขี้เถ้าขาวปั๊บเนี่ยเราก็เอาน้ำเนี่ยดับให้สนิทเลยค่ะ ใช้น้ำดับให้สนิท นะคะ เอาน้ำดับให้สนิทเลยค่ะ แชร์ไปสักนิดนะคะ เอาน้ำดับให้สนิทปั๊บเนี่ยนะคะ อพอน้ำดับให้สนิทแล้วเราก็ คุ้ยถ่านขึ้นมานะคะ คุ้ยถ่านขึ้นมานะคะ พอคุ้ยถ่านขึ้นมาเนี่ยก้อนใหญ่เราก็ต้องตีให้มันให้มันให้มันแตก ให้มันเล็กลงนะคะ ก้อนที่มันใหญ่ อันนี้ เป็นไม้ไม้ที่เอามาจากในสวนยางพารานะคะ เพราะว่าในสวนยางพาราเกือบทุกสวนเนี่ยมันจะมี มีกิ่งไม้ยางอยู่นะคะ มีกิ่งไม้ยางซึ่งตกลงมาแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร เราเข้าแต่โยนเข้าไปในอกยางเฉยๆนะคะ ต่อไปนี้ก็คือ พยายามไปเก็บมาแล้วก็เผาตามที่ว่านี้นะคะ ตามที่ว่านี้นะคะ
Recording in progress.
เราก็เราก็เอามาเผาแล้วก็เอาเก็บมาใช้ ดีกว่าเราทิ้งเฉยๆนะคะ ทีนี้ในเหมือนในเขตชุมชนเนี่ย ถ้าชาวบ้านเขานำ กิ่งไม้หรืออะไรที่เขามาทิ้งข้างทาง เราก็สามารถเก็บมาใช้ได้ เพราะมันใช้เนื้อที่ไม่มากนะคะ แค่เม็ดเดียว เราก็คงไม่ทำความเดือดร้อนอะไรให้ใครเท่าไหร่นะคะ ไม่ทราบว่ามีอะไรจะถาม
ถามนิดนึงครับพี่สอนครับ พอเราเราเผาเสร็จพอมันเป็นถ่านเนี่ยเรากลบครับ
Recording stopped.
ว่าไงนะคะ
พอเราเผาเสร็จเนี่ยเมื่อกี้ที่ให้ดูเนี่ยเผาเสร็จเนี่ยขั้นตอนกลบอยู่อยู่ประมาณไหนครับ
ขั้นตอนอะไรนะคะ
ขั้นตอนที่เรากลบให้เขาเป็นถ่านนะครับ
เอ่อคือพอเผาไปแล้วเนี่ย ฟืนมันจะเป็นเป็นขี้เถ้าสีขาวจับใช่ไหมฮะเราก็ดูว่ามันมันสุกทั่วแล้ว
ครับ ครับ
พอสุกทั่วเราก็เอาน้ำดับให้สนิทเลย
ใช้น้ำดับก็เสร็จแล้วครับ
เพราะ จบเลยค่ะจบจบเลย
โอ้ครับ
แล้วเราก็คุ้ยขึ้นมาตั้งให้เย็น ตั้งให้เย็นแล้วเราก็นำไปใช้ได้เลย
อืมครับ
นะคะถ้าก้อนมันใหญ่เราก็ทุบให้มันเล็กลงหน่อยนะคะทุบให้มันเล็กลงหน่อย
ครับผม ครับ
เพราะว่าถ้าเราไม่ทุบให้เล็กเนี่ยมันจะ มันจะเปลืองเนื้อที่ในในการไปไปปลูก ปลูกผักผลไม้อะค่ะนะคะ นี่ก็คือการทำถ่านไบโอชา มันก็ง่ายๆกันนี้ที่ที่บอกว่าศูนย์บาทเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อถ่านมา ไม่ได้ซื้อไม้เพื่อจะมาเผาถ่านเราไปเก็บเศษไม้ที่มันเหลือใช้แล้วเอามาเผามันเลยศูนย์บาททีนี้ที่เรียกถ่านไบโอชาเพราะว่ามันใช้กระบวนการเผาที่เกิดออกซิเจนน้อยมากเลยทำให้เกิดความร้อนสูงถึงเจ็ดร้อยองศาโดยประมาณนะคะ มันก็เลยทำให้ถ่านตัวนี้มีรูพรุน มีรูพรุนแล้วก็ทีนี้ถามว่าเอาไปหุงต้มได้ไหมได้นะคะถ้าก้อนใหญ่ๆเนี่ยสามารถเอาเอาไปตาก ตากแดดให้มันแห้งแล้วก็สามารถเอาไปหุงต้มได้เลยแล้วก็ควันเนี่ยจะน้อยมากนะคะจะน้อยมาก ทีนี้ เดี๋ยวต่อไปจะสาธิตการหมัก ถ่านไบโอชาเนี่ยกับอินทรีย์วัตถุเพื่อเอาไปเป็นปุ๋ยเพื่อปลูกต้นไม้นะคะเดี๋ยวจะจะสาธิตให้ดูนะคะ วัสดุก็จะมีมีสามตัวง่ายๆนะคะ มีก็คือมีตัวที่หนึ่งก็มีมีถ่านไบโอชาที่เราได้นะคะ ตัวที่สองก็คือจะเป็นดินค่ะดินธรรมดาเนี่ยดินอะไรก็ได้นะดินร่วนดินทรายดินขี้เป็ด ดินที่มีกรวดอะไรก็ได้ค่ะนะคะหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนนะคะอย่างละหนึ่งส่วนแล้วก็จะมีลำ ลำเนี่ยก็จะเป็นลำละเอียดก็ได้เป็นลำหยาบก็ได้หนึ่งส่วน นะคะทีนี้สามตัวนี้เราก็นำมาคลุกให้เข้ากัน นะคะ นำมาคลุกให้เข้ากัน นะคะมันก็ไม่มีอะไรมากคลุกให้เข้ากัน หนึ่งส่วนนะคะหนึ่งส่วนเนี่ยคือเท่าไหร่ก็ได้หนึ่งกิโลสองกิโลครึ่งกิโล หนึ่งส่วนนะคะเราใช้อะไรตักก็คืออันนั้นนะคือหนึ่งส่วนนะคะ เราก็คลุกให้เข้ากัน นะคะหนึ่งส่วนหมดเลย อันนี้ปกติจะทำจะทำที่พื้นมันจะสะดวกกว่านี้นะคะ อันนี้เรา วันนี้ฝนตกเลยนะคะเนี่ย อ่าเราก็ คลุกให้เข้ากันนะคะ อ่าทีนี้ถามว่าใส่รำทำไมรำเนี่ยเป็นตัวที่จุลินทรีย์เขามันเป็นอาหารของจุลินทรีย์อะค่ะ จะทำให้จุลินทรีย์เนี่ยมันเติบโตได้ดีนะคะ เราก็คลุกให้เข้ากันนะคะ คนที่อยู่ในเมืองเนี่ยถ้าไม่มีรำใช้แกลบก็ได้ ใช้ ใบไม้แห้งก็ได้ นะคะ ถ้าใครมีมูลสัตว์ก็จะใช้มูลสัตว์ก็ได้นะคะ
ณสอนคะมีคำถามค่ะ
ว่า
จากพี่ล่านะคะ จิตอาสาที่อยู่ออสเตรเลียนะคะ ถามมาว่าถ้าเราไม่มีพื้นดิน
ถามว่า
เผาในถังคุณภาพจะเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันนะคะ แต่ว่านี่เรา คือพูดง่ายๆว่าต้องใช้ถังเนี่ย จริงๆแล้วตัวเองอยากเผาถ่านมากเลย โดยเฉพาะถ่านที่สองร้อยลิตรนะคะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ พูดง่ายๆว่าเป็นผู้หญิงกันเนาะไม่ค่อยมีปัญญาทำก็เลยแบบขุดดินเนี่ย เมตรเดียวเนี่ยจะง่ายกว่า บางคนก็ใช้กระทะเก่าๆอะค่ะ เอากระทะวางกับพื้น
ค่ะ
กระทะเก่าๆอะค่ะ แล้วก็เผาในกระทะ แล้วก็ดีกว่าเผาดินตรงที่ว่าพอหลังจากเราดับน้ำไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เอาน้ำดับฟืนไปแล้วเนี่ย เราจะได้ขี้เถ้าเป็นน้ำด่าง
อืมครับ
น้ำด่างนั่นก็สามารถเอาไปฉีดไล่แมลงก็ได้ เอาไปกวนน้ำยา
อืม
ล้างก็ได้นะคะ พอทีนี้พอเข้ากันแล้วเนี่ย เราก็ใช้ น้ำหมักที่เรามีนะคะ สูตรไหนก็ได้ น้ำปัสสาวะก็ได้นะคะ น้ำอะไรก็ได้ น้ำที่เป็นน้ำหมักอะค่ะ อันนี้เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์พลัง
น้ำ เป็นน้ำซาวข้าวได้ไหมคะณสอนแต่ยังไม่ได้หมัก
อันนี้เป็นน้ำซาวข้าวหมักกับ ผลไม้รสเปรี้ยว นะคะ เป็นน้ำซาวข้าวก็ได้ เป็นน้ำเปล่าๆก็ได้ เป็นน้ำอะไรก็ได้นะคะ แต่เราเนี่ยมีน้ำหมักเยอะเนาะ เพราะพวกเราเนี่ยจะมีน้ำหมักเยอะ แล้วเราก็ ผสมให้เข้ากันนะคะ
สัดส่วนนี้ประมาณไหนได้ครับพี่
อันนี้อัตราส่วนพวกนี้หนึ่งหนึ่งค่ะ ทีนี้ถามว่าน้ำหมักที่เราราดลงไปเนี่ย ก็คือเราต้องกำดู กำดูตัวนี้ค่ะ ให้มันสามารถปั้นได้
อ๋อครับ
ให้สาให้สามารถปั้นได้ อย่าให้แห้งเกิน หรืออย่าให้ชื้นเกินนะคะ สมมติสมมตินะคะว่ามันเข้ากันแล้ว แล้วเราก็ดูนะคะ สมมตินะคะ จริงๆมันต้องคลุกให้ให้ทั่วกว่านี้กลัวเวลาจะไม่พอ เราสามารถ คลุกและสามารถปั้นได้ นี่ปั้นได้ก็ถือว่าจบแล้ว
ไม่ไม่รั่วหลุดออกมา
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าให้น้ำไหล ถ้าเราถ้าเราปั้นแล้วเรากำอย่างนี้น้ำไหลถือว่าแฉะเกินไป เราอาจจะต้องเติมตัวไหนซึ่งมันจะยุ่งยาก วิธีการเติมน้ำหมักเนี่ย น้ำปัสสาวะ หรือน้ำหมักสูตรต่างๆเนี่ย หรือน้ำเปล่า หรือน้ำซาวข้าว เราต้องค่อยๆเติม อย่าใจร้อนนะคะ นะคะ ก็ดูพอมันปั้นได้ พอปั้นได้เสร็จปั๊บ เราก็ต้องหา หาถุงค่ะ ถุงอะไรก็ได้ นี่ก็น่าจะเป็นข้าวสารของพวกเราอะนะคะ ซึ่งมันจะมี รูระบายอากาศนะคะ นะคะ เราก็หาถุงเนี่ยมาโกยพวกนี้ค่ะ ใส่ลงไป ทั้งหมดได้โกยใส่นะคะ นี่สมมุติว่าทั่วแล้วนะคะ อันนี้กลัวจะเสียเวลาก็เลยเอา สรุปสั้นๆนะคะ พอหลังจากเรา เราใส่ถุงไปแล้วเนี่ย เราก็มัดปาก แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่ม หมักไว้ประมาณสิบวัน พอสิบวันเนี่ยถ้าเราต้องการจะไปเป็นปุ๋ยเราก็ไปโรยรอบต้นไม้ได้เลย
อืมครับ
ถ้าเราจะไปปลูกต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ผลไม้อะไรพวกนี้นะคะต้นไม้ใหญ่เนี่ย เราไปลองก้นหลุมได้ เราก็ไม่ต้องใช้มูลสัตว์เลย นะคะถ้าปลูกผักเราก็ต้องเอาไปเอาตัวเนี้ยถ้าเราจะปลูกผักสมมติว่าเราจะปลูกผักใช่ไหมเราเตรียมดินไว้แล้วเตรียมแปลงไว้แล้วเราตัวนี้ไปคลุกกับดินก็ได้ เอาไปคลุกกับดิน แล้วก็เลยเราก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรอีกแล้ว นะคะมันก็จะประหยัดและก็เรียบง่าย นะคะไปในตัวด้วย นะคะ
น้าสอนคะคือมีความในใจจะมาบอกอะค่ะว่าคือคิดเหมือนน้าสอนเลยค่ะว่าเราเป็นผู้หญิงอะพอพูดถึงเรื่องเผาถ่านเนี่ยเราก็อยากเผาถ่านใช้เองนะคะแต่ว่าอุปกรณ์อะไรเงี้ยแค่เห็นเตาอย่างเงี้ยค่ะเห็นวันก่อนพี่พามาแชร์เรื่องเผาถ่านแค่เห็นเตาก็หมดปัญญาแล้วค่ะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หรือไม่ก็คือจะไปซื้อถังอะไรเงี้ยค่ะบางทีมันก็เป็นการที่จะต้องใช้เงินซื้ออีกอะไรเงี้ยค่ะแต่พอน้าสอนมาทำวิธีการแบบนี้ให้ดูอะมันทำให้รู้สึกว่าทำไมมันง่ายจังเลยอะ
ค่ะ
เนี่ยเราก็ทำได้
พึ่งตนจริง
ขุดหลุมเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็ไปทำตามที่น้าสอนบอกนะมันง่ายมากเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ทีนี้ถามว่าถ้าขุดหลุมให้กว้างกว่าหนึ่งเมตรได้ไหมได้ค่ะแต่เหนื่อย
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์กมลท่านแนะว่า ก็ไม่ต้องเหนื่อยมากก็ได้หนึ่งเมตรแล้วก็เผาไปเรื่อยๆเนี่ยเราสุมไปเรื่อยๆค่ะเราก็เก็บสุมสุมสุมไปเรื่อยถ้าเราสุมทีเดียวเลยควันมันจะมันจะเยอะ ทีนี้พอเวลาเราเผาไปแล้วเนี่ยมันจะมีถ่านมีไม้ส่วนหนึ่งที่มันไม่ติดนะคะเขาเรียกว่าถ่านดิบ เราต้องเลือกออกมานะคะเลือกออกมาเสร็จแล้วในครั้งต่อไปเราก็เผาต่อ นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทีนี้ ในในใน ในภาพที่แชร์ในวิดีโอที่ส่งไปเนี่ยนะคะจะบอกให้เห็นว่าในแปลงผักก็ดีในสวนผลไม้ของตัวเองก็ดีเนี่ยอย่างก็คือจะใช้ ไม่ได้หมักอย่างนี้หรอกนะคะไม่ได้หมักอย่างนี้เพราะเสียเวลาเราก็เอาถ่านเนี่ยไปลองก้นหลุมเลยแล้วก็เอาน้ำหมักราดเลยแล้วก็ปลูกไปได้เลย นะคะมันก็จะง่าย
อืม
เราไม่ต้องมานั่งหมักอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าเรามีเวลาเราทำตัวนี้ไว้เนี่ยมันก็จะโอเคเลยเพราะว่าเราก็เอาไปโรยที่ผักที่เราปลูกมันก็ได้นะคะ ไม่ทราบมีอะไรไหมคะทีนี้มีมีน้องนุ้ยเคยถามว่าถ่านกำมันเนี่ยต่างจากถ่านไบโอชาตรงไหน
ใช่ค่ะ
ถ่าน อ่าถ่านกำกำมันเนี่ยนะคะ เป็นถ่านที่ใช้ความร้อนสูงถึง หนึ่งพันหกร้อย องศา ซึ่งคุณภาพเนี่ยจะดีกว่าถ่านไบโอชา ดีกว่าแต่ว่ากระบวนการยุ่งยากกว่า แล้วก็ไม่เหมาะสำหรับเราที่จะพึ่งตนเองอะค่ะ นะคะคือคือมันไม่ไม่เรียบง่ายอย่างนี้ก็เลยว่า
ค่ะ
อันนี้จะเรียบง่าย เพราะความร้อนเจ็ดร้อยองศานี่ก็ถือว่าเราเผาแล้วถ้าล้างให้สะอาดเนี่ยเราสามารถทำมา
ขอถาม
ทำเป็น ถ่านบดเพื่อทำน้ำจุลินทำน้ำสามพลังก็ได้เอามาพอกหน้าก็ได้เอามาดื่มก็ได้
ครับ
เอาเป็นยาได้
อืมค่ะ
มันก็น่าจะพึ่งแต่ตัวเองได้หลายๆอย่าง ประมาณนี้นะคะ
คือ สรุปก็คือว่าจริงๆถ้าเกิดเรามีโอกาสที่จะเผาถ่านเนี่ยก็ก็ก็เผาไปเถอะนะคะเพราะว่าจริงๆประโยชน์มันเยอะมากเลยค่ะคิดได้ว่าเหมือนกับจะครอบจักรวาลเอามาเป็นยาก็ได้เป็นปุ๋ยก็ได้เอาไปเผาเป็นเชื้อเพลิงก็ได้อีกเนี้ยค่ะมันก็เป็นการพึ่งตนจริงๆเลยนะคะ ค่ะพี่ยักษ์มีคำถามอะไรจะถามน้าสอนเพิ่มไหมคะ
ไม่มีครับ
มันรู้สึกว่าความรู้นี่ได้เต็มๆเลยเนาะ
เพราะ สมบูรณ์แล้วครับคือหมายถึงว่า เมื่อกี้เนี่ยถ้าจะเอาไปใช้เลยก็คือแบบวิธีที่หนึ่งเรามาคลุกกับดินแล้วก็ปลูกได้เลย ถ้าวิธีที่สองก็คือเราทำเผื่อไว้สำหรับ อนาคตที่เราจะจะปลูกใช่ไหมครับ เป็นเป็นดินเตรียมปลูกเป็นทั้งปุ๋ยเป็นทั้งอะไรครบอยู่ในตัวครับผม
ขอบพระคุณน้าสอนมากเลยนะคะ
มากครับ
ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ในครั้งนี้ค่ะ เรายังมีพี่ยักษ์คะเรายังมีเวลาเหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเราวันนี้เราก็จะมีพี่น้องอีกสามท่านนะคะที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะวันนี้เราจะมาในประเด็นเรื่องของมังคุดอะค่ะ
ชอบมากครับ
มันจะเป็น ค่ะมันจะเป็นยังไงนะคะก็ขอเชิญผู้ร่วมรายการทั้งสามท่านแนะนำตัวเองก่อนเลยค่ะ